สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสมัครแอป ShopeePay หรือที่กันรู้จักกันในนาม AirPay นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ก็ให้เราติดตั้งแอป ShopeePay ก่อนนะครับ ซึ่งมีวิธีการง่ายๆก็คือให้พิมพ์ ShopeePay ไปที่ Google Play Store ของเรานั่นเองครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งแล้วก็ให้เข้าไปที่แอปได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราเปิดใช้งานครั้งแรกครับ ระบบก็จะมีให้เลือกประเทศครับ จากนั้นครับให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราครับ ซึ่งไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะครับ จากนั้นแตะถัดไป ก็จะมาสู่หน้าของการใส่รหัสยืนยันนะครับ รหัสยืนยันก็จะได้รับทางข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส ทางโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเราก็จะนำรหัสตรงนั้นมากรอกเข้าไปเพื่อยืนยันรหัสครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการยืนยันตนหรือว่ายอมรับเงื่อนไขของการยืนยันตนนะครับ ซึ่งก็ให้เรากดตกลงหรือแตะตกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ อันดับแรกครับก็จะมีให้ถ่ายรูปบัตรหน้าบัตรประชาชนนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของให้เราถ่ายรูปคู่กับหน้าบัตรประชาชนของเราครับ ซึ่งเราจะต้องให้เห็นหน้าเราแล้วก็เห็นหน้าบัตรประชาชนถือคู่กันไว้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็แตะที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเกิด ชื่อภาษาไทย สกุลภาษาไทยนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็แตะบันทึกได้เลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการตั้งรหัสผ่านนะครับ เพื่อที่จะได้ตั้งรหัสผ่านไม่ให้ใครสามารถใช้งานได้นอกจากตัวเราเองนั่นเองครับ ใส่เข้าไปครับ รหัสผ่านมีได้ทั้งหมด หก หลักด้วยกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสมัครใช้งานแอป ShopeePay หรือ AirPay นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ซื้อของออนไลน์ เติมเงินโทรศัพท์มือถือ ซื้อตั๋วหนัง แม้แต่การเติมเกมก็ยังทำได้อย่างง่ายดายครับ ผ่านตัวแอปได้เลยนะครับ หากใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจและติดตาม ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ